ไอ้เหี้ยแล้วกูจะซวยไหมเนี่ย เกลียดฉันเถิดได้โปรดเกลียดฉัน เฮ้ยมีเสียงครับ เหมือนมีเสียงฮือๆครับทุกท่าน
บ้านผีเฮียน6 ศพ คำกล่าวที่ถูกเล่าขานมาเนิ่นนานถึงความอาถรรพ์ของบ้านหลังหนึ่งที่มีเหตุการณ์ตายซ้ำซ้อนกันถึง6 ศพในทุกๆรุ่น บ้างก็เชื่อว่ามาจากแรงอาถรรพ์ของทางสามแพร่งบวกกับมีเสาตกน้ำมันที่มีบางสิ่งสิงสถิตและไม่ยอมให้ผู้ใดคิดครอบครองคนแล้วคนเล่าที่พวกเขาต้องลาลับและจากโลกนี้ไป หลังจากนั้นจึงทำให้ใครๆต่างเล่าขานถึงความน่ากลัวในยามราตรีต่อผู้ผ่านสัญจรในยามค่ำบ้างต่างพบปะเป็นประจำกับเงาดำประหลาดผุบโผล่ชั้นบนบ้างชั้นล่างบ้างทั้งที่บ้านหลังนี้ต่างถูกปล่อยทิ้งรกร้างมาเนิ่นนาน เรื่องราวสยองขวัญบานปลายทั้งหมดนี้แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่
ครับและสถานที่นะครับผมที่ผมจะมาในค่ำคืนนี้นะครับก็บอกได้เลยนะครับว่าผมก็ดราก้อนนะไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องผีสางแลบลิ้นปิ้นตาอะไรยังไงนะครับนะแต่ผมให้ความสำคัญกับสถานที่ที่ทำให้เกิดเรื่องผีเพราะมันคือเรื่องจริงนะครับเช่นกับสถานที่แห่งนี้มีการเสียชีวิตนะครับต้องแสดงความเสียใจกับทุกดวงวิญญาณที่จากไปด้วยผมได้ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แล้วนะครับแต่มีการเสียชีวิตถึงนะครับผม6ท่านก็คือ6รุ่นในสถานที่เดียวกันซึ่งหลายๆคนมองแล้วก็เชื่อว่าตรงนี้นะครับไม่มีใครที่จะสามารถอาศัยอยู่ได้เพราะอะไรบางอย่างนะอะไรบางอย่างอีกแล้วทุกท่าน อะไรบางอย่างที่เขาบอกว่าไม่อยากให้มีมนุษย์นะครับผมมาสิงสู่อยู่ในนี้มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นมากมายนะครับผมเดี๋ยวค่ำคืนนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปรับชมกับสถานที่จริงบอกก่อนเลยว่านี่คือสถานที่จริงกับสถานที่แห่งนั้นในยามค่ำคืนนะครับว่าแท้จริงแล้วมันจะมีความหลอนสักแค่ไหนกับสถานที่ที่ถูกล่ำลือว่าไม่มีใครอยู่ได้นะครับผมถึงอยู่ได้ก็อยู่ไม่นานแม้กระทั่งนะครับคนไร้บ้านนะครับผมก็เข้ามาอยู่พักๆแล้วก็ต้องออกไปบ้างก็บอกว่าเจอนั่นเจอนี่เจอนั่นเจอนี่อะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดนะครับผม โอ้โห แม่งโคตรได้เลยว่ะ
คุณป้าผ่านมาบอกว่าถ้าผ่านมาเวลาก็เคยได้ยินเสียงเหมือนคนตะคอกออกมาจากตัวบ้านนะพี่เหมือนแบบเฮ้อเฮ้ออย่างเงี้ยพี่เหมือนตะคอกไล่อะครับ
เชี่ยมีตะคอกไล่ด้วยวะ <laughs> มีตะคอกไล่ด้วยเหรอ
ใช่ครับพี่จนบางทีถ้าคุณป้าบอกว่าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ผ่านตอนดึกเลยตรงนี้ครับ
แต่คือเท่าที่ผมดูนะครับ ดึกๆก็ถ้าไม่มีธุระอะไรก็ไม่น่าจะผ่านนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเปี่ยวนิดนึงนะครับผมเหี้ยตัวบ้านโคตรได้เลยว่ะตัวบ้านโคตรได้เลยครับทุกๆคน ผู้คนในที่อยู่ในบริเวณนี้หรือใครเคยผ่านตอนดึกๆนะครับบ้างก็เล่าว่าบางทีเหมือนมีคนยืนหน้าบ้านนะครับผมบางทีเหมือนมีเงา มีอะไรพวกนี้นะครับซึ่งหลายหลายสตอรี่มากบอกได้เลยนะครับนะ เหมือนเราเจอกับ อะไรบางอย่างครับจักรยานเก่าๆหงายท้องคืออะไรเอ่ย ไม่สามารถขับขี่ได้แล้วนะครับยางไปหมดแล้วเจ้าของเก่าเขาอยู่ไหน เจ้าของเก่าเขาอยู่ไหน เจ้าของเก่าเขาอยู่ไหน จักรยานสมัยหนึ่งเลยนะครับทุกๆคน ติ้งนิ่งติ้งนิ่งติ้งนิ่งติ้งดิ้งติ้งดิ้งติ้ง มีคนอยู่ไหมครับ มีคนอยู่หรือเปล่าครับ เหมือนมีร่องรอยครับผม พอดี <laughs> ทางเจ้าของเครื่องสูบน้ำเนี่ยผมไม่รู้จักนะครับนะ คนละสายคนละทางกับทางคุณลุงคุณป้าครับก็เลยไม่รู้จะบอกยังไงนะครับนะก็ไม่เป็นไรละกันนะครับนะเพราะว่าอีกอย่างนึงก็คือเขาต้อง ทำอาชีพของเขานะครับผมเราก็ไปห้ามเขาก็ไม่ได้นะครับนะไปต่อครับ
ใช่ครับพี่ข้อมูลบอกว่ามีเสาตกน้ำมันด้วยครับ
อันนี้บริเวณโซนด้านหลังนะครับ
ที่มีคนพบเห็น
อ๋อนี่ไง นี่ปะวะ ไม่แน่ใจนะครับทุกท่านเพราะว่ามีการแปะทองนะครับผมแล้วก็เหมือนมีเปียกๆซึมๆนะครับนะชื้นๆนิดนึงนะครับผม
ไม่ใช่ด้วยหรือเปล่านะครับ
ไม่น่าจะใช่รอยเปื้อนนะครับตรงนี้นะครับเหมือนมันจากข้างในนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันใครมาขูดถูหวยหรือเปล่าไม่แน่นะอาจจะมีคนมาถูหวยนะครับนะจนทำให้มันเกิดความมันขึ้นนะครับผม เอาวะ กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดว่าเลขไหนสวยจัดไปเลย ดูนะครับนิ้วผมไม่มีรอยเปื้อนนะครับมันไม่ใช่สีนะครับแต่มันน่าจะเหมือนจากการถูนะเนี่ยเดี๋ยวขอไขข้อข้องใจก่อนวันนี้ผมมาทุกอย่างต้องเคลียร์ครับมาจากการถูครับทุกท่าน อันนี้ไม่ใช่เสาตกน้ำมันนะครับแต่เป็นเสาที่มาจากการถูคงจะถูกันเยอะพอสมควรนะครับผมถึงดำได้ขนาดนี้นะครับทุกๆคน เฮ้ย ชื้นๆด้วยครับทุกๆท่าน ว่ะเฮ้ยมันชื้นๆว่ะ ชิบหายแล้วแล้วกูไปขูดทองของเขาออก ทองยังเก่าเลยครับทุกๆคน ผมขอเอาทองออกก่อนนะครับผม เรียบร้อย นะ มันน่าจะหายไปหมดแล้วนะครับนะโอเค ตอนนี้กูเจิมเรียบร้อยแล้วนะครับเจิมเรียบร้อยนี่ถ้าจะให้ชัวร์ต้องแบบนี้ทุกๆท่าน เสาตกน้ำมัน เรียบร้อยครับเจิมเรียบร้อย นะ และตอนนี้ผมก็เจิมเรียบร้อย สักพักสิวขึ้นเต็มนะมึงเอ้ย
ไอ้ที่พี่ถูไปเมื่อกี้ครับพี่มีคนมาถูไปแล้วก็สับตีนแตกแล้วนะพี่
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะซวยไหมเนี่ย เกลียดฉันเถิดได้โปรดเกลียดฉัน ไม่นะพี่ชายหวังว่าพี่ชายคงจะไม่ถือสานะ ก็แค่กูรู้เท่าไม่ถึง เฮ้ยอะไรวะ เหมือนมีอะไรดำๆอยู่ตรงนั้นครับ ขอเซ็นเซอร์ชื่อก่อนนะครับ ยังไม่เจอร่องรอยของ ที่นอนเสื่อหมอนเลยนะครับ มีคนอยู่หรือเปล่าครับ ถ้ามีคนอยู่นะครับ ผมนำค่ายังชีพมาให้นะครับ แต่อย่าแกล้งกันนะครับผม ผมรบกวนหรือเปล่าครับ ถ้าผมรบกวนส่งเสียงออกมานะครับแล้วผมจะกลับนะครับผม เฮ้ย มีเสียงครับทุกๆคน มีเสียงครับทุกท่าน
พี่เหมือนเสียงเหมือนที่คุณลุงคุณป้าเคยได้ยินเลยพี่
เฮ้ยมีเสียงครับทุกๆคน ได้ยินไหมครับ เฮ้ย มีคนอยู่เหรอ แป๊บนึงนะครับ เหมือนมีเสียงฮือๆครับทุกท่าน ผมขอเข้าไปนะครับ ผมเข้าได้ใช่ไหมครับ ฟังไม่รู้เรื่องนะครับนะ ผมเปิดประตูแล้วนะครับ เฮ้ยมีเสียงครับ มีที่นอนครับทุกท่าน มีข้าวของเครื่องใช้ครับ อ้าวเฮ้ย พี่ชาย ไอ้เชี่ยพี่ชายเล่นซ่อนหาไอ้สัส แป๊บนึงนะครับทุกคน อะไรวะ มีเสียงคือตลอดเลยครับ เสียงหัวเราะไอ้สัส มีเสียงหัวเราะด้วย แต่นี่คือที่นอนเลยครับทุกท่าน หรือพี่ชายกระโดดลงตรงนี้วะ เสียงดังมาจากในห้องนี้ครับทุกคน โอ้ย ทุกคนครับ ดูนี่นะครับ เก่าไม่เก่าดูเอาเองนะครับผม แสงไฟอาจจะทำให้มันดูใหม่นะครับ แต่ของจริงเก่าชิบหายเลยครับทุกท่าน เป็นคราบเป็นคามเลยนะครับ ถุงถึงขี้ฝุ่นดำปีเลยครับ มีปลากระป๋องด้วยครับทุกคน หมดอายุยังวะ ยังไม่หมดครับทุกท่าน เชี่ยโอ้โหย อย่าบอกนะว่าถ้วยนี้ กินกับปลากระป๋องเมื่อกี้ครับทุกท่าน มีถุงยังชีพอยู่หน้าบ้านอันนี้คือเรื่องจริงนะครับผม ปลากระป๋องหมดอายุปี 2023 ครับ แต่ถ้วยเมื่อกี้ใช้กินกับปลากระป๋องเมื่อกี้หรือไม่ไม่รู้ คุณคือผู้ตัดสินแต่ที่รู้ๆตอนนี้กูหิวข้าวมากเลยนะครับผม ผมว่าต้องปล่อยยานเล็กแล้วครับทุกท่าน ประเด็นคือถ้าหากเป็นคนไม่ดีนะครับผมหรืออะไรยังไงนะครับ หรือใครที่ชอบมายืนทำเป็นผีหรือเปล่า ให้คนเห็นนะครับนะแล้วคนเข้าใจผิดกันนะครับหรืออะไรก็เกิดขึ้นได้ตรงนี้นะครับ ถ้ามีคนก็ต้องเห็นตัวนะครับ ภายใต้เรื่องหลอนทั้งหมดนี้ แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ครับทุกท่าน
ตอนนี้เรารอกันอยู่ด้านนอกนะครับผม พี่บ่าวเดินเข้าไปข้างในนะครับ
มีคนอยู่ มีคนเว้ย เฮ้ย อยู่นี่แป๊บนึงมีคนอยู่
ครับพี่ ฮะ
พี่ชาย
เฮ้ย
พี่ชาย พี่ชายทำอะไรอยู่ครับ พี่ชายเมา ผมมีค่ายังชีพมาให้แล้วครับ พี่ชายรบกวนออกมาหน่อยได้ไหมครับ มีคนอยู่ เมาด้วย
ระวังตัวด้วยนะครับ คือเราไม่สามารถเข้าไปใกล้ๆได้นะครับผมเพราะว่า พี่ก๊อตสั่งให้รออยู่ตรงนี้นะครับ
พี่ชายมาจากลพบุรี
อ๋อ
แต่ นี่เรื่องจริงเลยอ่ะมาดู
เข้าไปได้ไหมครับ ครับตอนนี้พี่ก๊อตเทพ
ห้ามถ่ายหน้าคุณอานะ
ครับผม
ต้องให้เกียรติเขาด้วยนะไกลๆได้เอาเสียงได้เอาเสียงได้
แล้วแต่
นี่คือชีวิตจริงนะครับผมที่ เราเจอนะครับที่บ้านผีสิงนะครับผม คุณลุง พี่ชายแล้วกันเพราะว่าพี่คงแก่กว่าผมไม่มาก
ผม60 กว่า
60 กว่าแล้วครับพี่ดูยังแข็งแรงนะ
ก็ อาศัยพยุงตัว
ไม่มีที่อยู่อะครับพี่
ไม่มี
พี่ไม่ร้องไห้นะ ผมอาจจะ
ไม่เป็นไร
ผมให้เพิ่มอีกแล้วกัน
หันไปทางพี่ก๊อตครับไม่ต้องร้องครับไม่ต้องร้อง
ผมให้เพิ่มอีกนะถึงแม้ว่า
ผม
เงินที่ผมให้นะพี่มันอาจจะไม่เยอะนะครับผม แต่มันก็พอที่จะให้พี่อยู่ได้ประมาณเกือบเดือนนะครับ ผมไม่คิดเลยว่าผมจะมาเจอคนในนี้ไม่งั้นผมจะได้กดเงินไว้นะครับผม นะพี่ชายไม่ร้องนะพี่
โอ้โห ทำไมผมจะได้เจอคนแบบนี้บ้าง
นะ พี่ผมก็คนธรรมดาพี่เรานิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรผมนึกว่าพี่เป็นผีตอนแรกผมบอกตรง ดีนะที่แบบไม่มีอะไรที่แบบเหตุการณ์ลงไม้ลงมือหรืออะไรอย่างนี้ครับพี่ชาย
โอ้โห
พี่ชายไม่มีบ้านอยู่เหรอครับ
ไม่มีทั้งครอบครัวไม่มีทั้งบ้าน
แล้วครอบครัวไปไหนหมดครับพี่ชาย ลูกเมียเหรอครับ
มันแตกแยกมันหมด
อะไรนะครับ
มันแตกแยกกันไปหมด
แตกแยกกันไปหมด แล้วพ่อแม่ล่ะครับเสียใจด้วยนะครับ
พ่อแม่
น่าจะไม่อยู่แล้วนะครับ
ก็ หมดละ
ครับเท่ากับว่าพี่คนเดียวไม่มีญาติเลยเหรอครับ
มีญาติอยู่ลพบุรีก็ว่า
ญาติอยู่ลพบุรีเหรอครับ แล้วทำไมพี่มา ตรงนี้แล้วญาติเขารู้หรือเปล่าว่าพี่อยู่นี่พี่บอกใครหรือยังครับว่าพี่มาตรงเนี้ยมาอยู่ตรงเนี้ย
มัน คือว่าเราไปอยู่เขาเรา อึดอัด เรา ชอบอยู่อย่างนี้ดีกว่า อาศัยอยู่บ้านพัก
แต่บ้านนี่มัน
อืม
บ้านร้างแต่ว่ามันสกปรกนะพี่ถ้ายังไง ถ้าพี่จะอยู่อ่ะเดี๋ยวผมจะได้บอกทุกๆท่านที่อยู่ในละแวกนี้ว่าตรงเนี้ยมีคนอยู่
ไม่ไม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่ต้องให้เดือดร้อน
ไม่ใช่พี่คือ ถ้าเกิดว่าถ้ามีคนทุกๆท่านรู้ในละแวกเนี้ยว่าตรงเนี้ยมีคนอยู่จะได้ไม่มีใครมากวนพี่ไงครับเดี๋ยวต่อไปจะได้ไม่ต้องมีใครมากวนพี่เพราะผมเชื่อว่า ทุกๆท่านพี่น้องทุกๆท่านที่อยู่ณชุมชนแห่งนี้ใจดีทุกคนผมสัมผัสมาแล้วครับทั้งคุณลุงคุณป้าทั้งพี่ชายทั้งน้องชายที่นั่งคุยกับผมมาก็หลายสิบท่าน ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ณจุดนี้เขานิสัยดีกันหมดเลย เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า เขาใจดีแต่ถ้ารู้ว่าตรงเนี้ยอ่ะมีคนอยู่ คราวนี้ก็คือจะได้ชัดเจนไงพี่ว่าเอ้ยตรงนี้มีคนอยู่นะมีอย่างน้อยๆก็คือ พี่ชื่ออะไรครับเอาแค่ชื่อเล่นก็พอครับ
ปวิทย์เพ่งพิษ
โอ้โหพี่ก็จะบอกเต็ม <laughs> เอาชื่อเล่นก็พอผมเรียกพี่วิทย์แล้วกันนะ
ครับ
ครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปบอกว่าตรงเนี้ยพี่วิทย์อยู่ตรงนี้เลยนะ
ครับ
จะได้ไม่ต่อไปก็จะได้ไม่มีวัยรุ่นมากวนพี่ไม่มีใครต่อใครมาหาคำตรงคำตอบอะไรให้มันวุ่นวายนะครับผม ไม่ร้องนะพี่ชาย <laughs> นะ ขอบคุณมากพี่ชายแล้วโหพี่ก็ส่งเสียงมาซะตอนแรกผมก็นึกว่าใครมาแกล้งผม ครับ พี่ชายไม่เอาพี่เรา
อืม ผมเจ๊งจริงๆเนี่ย
พี่ชายอย่ามาซึ้งผมไม่เป็นไรขอบคุณมากครับพี่ชาย นี่ถือว่าเป็นการเป็นจรรยาบรรณนะครับเราต้องให้เกียรติกับ พี่ชายพี่วิทย์นะครับผมนะครับ
เก็บ
นะ
เก็บตังค์ไว้ดีๆครับ เก็บใส่กระเป๋าไว้ดีๆนะอย่าให้หาย
หายเก็บก่อนพี่วิทย์เดี๋ยวทำหาย
เก็บใส่กระเป๋าไว้ดีๆครับ
อ่ะเก็บก่อนกระเป๋ากางเกงอยู่ไหนพี่ เก็บก่อนครับนะ
ไม่
เก็บก่อนนะครับ
เก็บไว้ดีๆครับพี่นะครับ จะได้ไม่หายนะครับพี่
โอ้
ครับ
จะมีคนแบบนี้เท่าไหร่วะเนี่ย
โอ้เยอะแยะครับผม <laughs> คนใจดีกับผมเยอะพี่ ครับ ไปเดี๋ยวพี่นอนตรงไหนเดี๋ยวผมเดิน
โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ไปส่งพี่นอนข้างบนใช่ป่ะ
ไม่ ไม่ผมนอนข้างล่างพวกข้างบน
โอ้ย ผมบอกกับพี่ไปแล้วว่าพี่ต้องอย่ากินเหล้าเยอะแต่ว่าผมเข้าใจบางทีพี่บอกว่าเขาถ้าไม่กินก็ไม่ได้เขาเครียดก็เลยบอกว่าให้กินน้อยๆหน่อยก็คือเนี่ยเห็นไหมครับทุกท่านนี่คือโลกของความเป็นจริงนะครับนะภายใต้ความหลอนนะครับที่อะไรต่อมีอะไรนะครับผมมีเรื่องจริงที่น่าเห็นใจเพื่อนมนุษย์อยู่นะครับนั่นก็คือผู้ชายคนหนึ่งที่บอกได้เลยว่าอาจจะเจอมรสุมในชีวิตมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ผ่านเรื่องโศกเศร้ามามากมายนะครับแต่ก็อย่างน้อยๆก็คือถือว่าสถานที่แห่งนี้ไหนๆมันก็ร้างแล้วนะครับนะดีกว่าปล่อยให้เป็นที่อยู่ของพวกผีสางนางไม้หรือพวกอะไรต่อมีอะไรหรือสัมภเวสีที่มองไม่เห็นสู้ให้กับคนที่ไร้บ้านนะครับคนที่ไม่มีบ้านอยู่ได้เป็นที่อาศัยหลับนอนนะครับตรงนี้ผมเห็นด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับผมซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ผมบอกได้เลยว่าเจอบ่อย <laughs> นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับนะใครที่ติดตามมานานน่าจะรู้ดีว่าผมเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยนะครับผมก็ มันเป็นเรื่องจริงที่สะท้อนให้เห็นนะครับผมของชีวิตภายใต้เรื่องราวหลอนๆที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับผมวันนี้นะครับก็ภารกิจของเราถือว่าจบลงไปได้ด้วยดีนะครับผมบนโลกของความเป็นจริงนะครับทุกท่าน